Happy Birthday ล่วงหน้านะ ขอให้มีความสุขมากๆ ของขวัญวันเกิด ขอบคุณนะที่ซื้อให้พี่ ขอบคุณครับ
ไม่ไม่
ฮะ เอาของ
เบียร์ซื้อให้ผม
โบ๊ทเหรอ อ๋อ โอเคครับ โอ้โห เนี่ยครับ โอ้โห ดูครับ ดูครับ นี่ โอ้โห
เอาจริงก็ตังผมหมดเลยครับแต่เบสกับพี่ตรงเป็นคนเลือกสเปค
โอ้โห ฝั่งนี้ด้วยโอ๊ตฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย นี่
ตังผมหมดเลยเอาจริงผมเก็บ
โอ้โห Happy Birthday ครับ
ครับ
ก็คืนนี้ทำอะไรนะ
เล่นเกมอย่างเดียวครับ
อีก7 วันข้างหน้า
7 วันข้างหน้าก็วันเกิดจ้ะ
อ๋อ แล้วทำอะไรก็จะนั่งอยู่อย่างนี้
ใช่
โอ้ไม่ทำอะไรแล้ว
ใช่
โอเคครับ เราเป็นอะไรนะ เด็กติดเกมคนหนึ่ง
เด็กติดเกมคนหนึ่ง
แต่ก็
แต่ก็ได้มาก็ดีใจมาก
รักแม่ไหม
รักครับ
รักเบสไหม
ครับรัก
รักใครบ้าง
รักพี่ตรง
โอ้โหครับ Happy Birthday นะครับ Happy Birthday ครับ โอ้โห
Happy Birthday จ้า
อ๋อ ตังผมเองครับไม่ต้อง
เอ้ย ไม่ใช่แล้ว อย่าลืมติดตามดูคลิปใน YouTube นะคะ
ตังผมอะครับผมเก็บได้ คนสวยซื้อคอมให้
โอ้โห
สวยคนหล่อด้วย
ขอบคุณนะโบ๊ทขอบคุณมากๆขอบคุณ
แต่น้อยกว่าผม หล่อน้อยกว่าผม
ขอบคุณ
ไม่มันเป็นคอมผม
ของ อ้าวไม่ใช่คอมพี่เหรอ
ไม่ใช่คอมผม ดูครับ
ถ่ายแบบนี้นะฉันจะถ่ายให้แกยังไงล่ะ
โคตรเท่ขอบคุณครับคนสวย
ตั้งใจถ่าย YouTube ด้วยนะ
โอ้ย